รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเปิดรับบุคคลที่สนใจเข้ารับการสรรหาเพื่อดำรงตำแหน่งอธิการบดี
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดให้มีการสรรหาบุคคลเพื่อดำรงตำแหน่งอธิการบดี แทนผู้ดำรงตำแหน่งเดิมที่ครบวาระการดำรงตำแหน่ง โดยคณะกรรมการสรรหาอธิการบดี เปิดรับบุคคลที่สนใจเข้ารับการสรรหา เพื่อดำรงตำแหน่งอธิการบดีราชมงคลพระนคร ซึ่งบุคคลที่เข้าสมัครหรือเสนอชื่อเข้ารับการสรรหานั้น จะต้องมีคุณสมบัติทั่วไป อาทิ สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า จากมหาวิทยาลัยหรือสถาบันอุดมศึกษาอื่นตามที่สภามหาวิทยาลัยรับรอง และได้ทำการสอน มีประสบการณ์ด้านงานบริหารมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี หรือเคยดำรงตำแหน่งกรรมการสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ไม่น้อยกว่า 3 ปี และดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ รวมทั้งมีคุณสมบัติอื่น และไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามที่กำหนดในข้อบังคับของมหาวิทยาลัย ซึ่งผู้สนใจสมัคร หรือส่วนราชการที่ต้องการเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเข้ารับการสรรหา สามารถยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบการพิจารณา ตั้งแต่วันนี้ถึง 5 กันยายน 2568 ด้วยตนเอง ได้ที่สำนักงานสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ชั้น 2 อาคารกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ราชมงคลพระนครศูนย์เทเวศ ในวันเวลาราชการ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ www.rmutp.ac.th/presidentselection68 อย่างไรก็ตามคณะกรรมการสรรหาอธิการบดี จัดให้รับฟังความคิดเห็นจากประชาคม ทั้งผู้บริหาร บุคลากร นักศึกษา และสมาคมศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร 3 ประเด็นหลัก ได้แก่ สภาพปัญหาของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ทิศทางของมหาวิทยาลัยที่ต้องการในอนาคต และคุณลักษณะคุณสมบัติของอธิการบดีที่ต้องการ โดยสามารถแสดงความคิดเห็นได้ 2 ช่องทาง ผ่านระบบสารสนเทศทางเอกสาร ในระหว่างวันนี้ถึง 5 กันยายน 2568 หรือดาวน์โหลดได้ที่ www.rmutp.ac.th/presidentselection68 นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน